พี่คะอาหารซีฟู้ดบนโต๊ะทั้งหมดนี้ถ้าไม่อิ่มเติมได้ไม่อั้นจริงไหมคะ
จริงครับ
โอ
อุ้ย้
ทุกเมนูเลยครับ
เติมได้ตลอดเลยป่ะ
ทุกเมนู
ใช่ครับ
ถึงกี่โมง
จนถึง4 ทุ่มครับ
4 ทุ่ม
จนถึง4 ทุ่ม
ปูก็เติมได้เหรอ
เติมได้ครับ
แล้วกุ้งอ่ะ
กุ้งก็เติมได้ครับ
หมดเลย
หมดเลยครับ
หมูชมวงที่นี่ได้รับรางวัลมา
ใช่ครับ ได้รับรางวัล
เป็นรางวัลอะไร
รางวัลการประกวดของงานโรงเรียนบ้านแก้วที่เขาประกวด
ของจันทบุรีเลยเหรอ
รวมของจันทบุรีครับ
โอ้ได้ที่หนึ่งเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ย
อุ้ย
น้ำจิ้มซีฟู้ดก็ที่หนึ่งครับ
พอกลับ
เฮ้ยน้ำจิ้มซีฟู้ดก็
อ๋อน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยเหรอ
ใช่ครับ
ได้ที่หนึ่ง
ใช่ครับ
ทุกคน
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
น้ำจิ้มซีฟู้ดที่นี่ได้รางวัลที่หนึ่ง โอ้ยต้องแซ่บแน่นอนอะ
ต้องลองต้องลองเอาลุยเลย
มากินปูก่อนเลยของชอบ
ทุกคนมาลุ้นกันว่าตัวนี้จะมีไข่ไหม
ใครว่ามีไข่กด1ใครว่าไม่มีไข่กด
อ๋อ
2เริ่มเลยนะ
มีไข่ไหมนี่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 เห็นไหมมี
นี
เฮ้
่
ย
นี่
เฮ้ย
มา
ลุยโหลีน่าเธอ
กำลังเลือก
พิถีพิถันในการเลือกมากเลยนะ
เฮ้ยเขาเลือกตัวเมียด้วยนะเขารู้ด้วยนะ
กำลังเลือกว่าตัวไหนไข่เยอะ
เดี๋ยวขอดูของลีน่าหน่อยลองแกะเลย
เฮ้ย
คือแจ็คพอตมากเลยอ่ะ
ไม่เปิดเลยเปิดเลย
ไม่ลีน่าเปิดเลย อุ้
อุ้ย
ย
ทำไมนีน่าได้ไข่เยอะอุ้ย
เขาเรียกว่าเล็งมาดี
ดวงดีมากจับปุ๊บได้ปูไข่เลยอ่ะ
ให้น้องให้น้องให้
ย้ำนะทุกคนก็ต้องมาลุ้นกันเหมือนกัน
มาลุ้นเหมือนกันนะอันนี้ดาวก็ลุ้นลีน่าก็ลุ้นเหมือนกัน
มาลุ้นเหมือนกัน โอ้ยมา
โอ้ยกินละเด้อกินละเด้อ
เป็นยังไง
ตัวแน่นอ่ะ
หัวละกี่บาทพี่ดาว
1,700 บาท
ฟรีอาหาร2 มื้อ
ใช่
ที่พัก2 วันคืนมี
อาหารเย็นแบบบุฟเฟ่
เครื่องดื่มมิกเซอร์ด้วย
ใช่
แล้วดูนี่เห็นไหมโอ้โหคำโตๆเป็นยังไง
แค่กล้ามก็อร่อยแล้วอ่ะ อันนี้กุ้งลายเสือค่ะทุกคนจิ้มกับ
โอ้
น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆที่ได้รางวัลค่ะ
ยดู ทำใครหิวต้องขออภัยด้วยนะ
อุ้ยของโปรดใครคอมเมนต์มาหน่อย
เดี๋ยวให้ดูนะ เต็มคำเลยอุ้ยคำเดียวหมดเลยเหรอดาว
เฮ้ย สมที่ได้รางวัล
มันเข้มข้นไหม
มันแซ่บมาก
เหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
อร่อย
นี่ต้องลองกินอันนี้ หมูชมวง
หมูชะมวง
มีพี่ๆคนไหนชอบกินบ้างคอมเมนต์หน่อยของดีเมืองจันทบุรี
ใครมาจันทบุรีนะต้องห้ามพลาดเลยคือเมนูนี้หมูชะมวงค่ะทุกคนค่ะ
อันนี้พี่เขาบอกว่าได้ไปแข่งได้รางวัลที่1มาด้วย
ใช่มาเที่ยวจันทบุรีไม่กินหมูชะมวงถือว่ามาไม่ถึงจันทบุรีนะเดี๋ยวมาลองกินดู
โอ้นี่หมูชมวงโอ้ใครชอบกินบ้าง
อุ้ย หอมมากเลยอ่ะ
หอม ชิ้นเบ้อเริ่มเลยอ่ะ
ชิ้นใหญ่มาก
ผมถ่ายไปผมกลืนน้ำลายไปด้วยหิวเลยเนี่ย
เดี๋ยวมาลองกินหมูชมวง
มา
จะอร่อยจริงไหม สมกับที่ได้รับรางวัลจริงไหม
ลีน่าเธอแบบสายตาเธออยู่แต่กับปูเลยนะ
ต้มยำไป
เป็นไง
อร่อยมาก
อร่อยมาก
ถึงเครื่อง
หมูชมวง เป็นยังไง
10
10เลยเหรอ เฮ้ย
หมูนุ่ม รสชาติถึงมากเลยอะ
ขนาดนี้แล้ว
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆนี่ครับ อันนี้เป็นบรรยากาศเห็นไหมทุกคน ตรงนู้นเขาจะมีกรุ๊ปพี่เขาร้องเพลงกันเดี๋ยวไปจอยกันว่าราคาที่พักเท่าไหร่พี่ดาว
คนละ 1,700 บาทค่ะทุกคน ได้ที่พัก 2 วัน 1 คืน แล้วก็ฟรีอาหาร 2 มื้อ อาหารเช้า อาหารเย็น อาหารเย็นจะเป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะคะ มีปู มีกุ้ง เป็นซีฟู้ดที่เติมได้แบบไม่อั้นเลย แล้วก็ฟรีเครื่องดื่มน้ำอัดลมด้วย ฟรีกิจกรรมล่องแพเปียกดูเหยี่ยวด้วยค่ะ ตอนเช้าเขามีกิจกรรมใส่บาตรด้วยค่ะ ที่รัตนบุรีโฮมสเตย์ค่ะ จันทบุรี